สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศนะครับ การ นะครับการ นะครับแข่งขันกีฬาปฐมนิเทศ นะครับแข่งขันกีฬา ภายใน นะครับเพชรลำเพลิน นะครับ ดูการที่สองครับพี่น้องครับนี่เนี่ย ช่วยแบบเมื่อกี้เลยครับเบิ่งกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับพี่น้อง เบิ่งกองเชียร์ครับ กองเชียร์เป็นตัวอย่างครับ ทีมนี้นี่ไฟฝั่งนี้คือคือไฟอัน ทีมเอครับพี่น้องทีมหนึ่งครับ ทีมเอนี่เมื่อยันทั้งของเชียร์ปะ โอ้โหเมื่อของเชียร์ต่างหัวกันพี่น้อง
ดีมาก
โอ้
แบตหมด
เออ เจ็บซ่าเจ็บซ่า
ว่าขาดเสียเป็นพยานนะ แบตหมด
อ่ะ ของเชียร์นะครับไฟนี่ครับ ของเชียร์เป็นเป็นเป็นยานครับกับบ้านที่ตน
เยี่ยมครับ
โว้ยครับพี่น้อง
ฝั่งนี้สบงครับผม
นำโดยครูจุกนะครับฝั่งนี้ครับคนส่งน้อย เป็นปากเบี้ยครับทีมนี้ ที่บุญนำโดยครับกบน้อย กบน้อยเป็นไรสด นะครับ
ไป
อุ้ยเอาละครับเอาแล้ว ขนตรงมาเลย
ตามมันเข้าไป
โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยนะครับมาเลยครับโอ้ยนาเท่า กบน้อยมาเลยกูจุก
กันช่วยกันช่วยกัน
ตรงไหน
แย่แย่
เรียบร้อยครับแกครับอ้าว โอ้ยนาเท่าเบรกก่อน ดีนะพูน
จี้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 
นะครับโอ้
เยี่ยมเยี่ยม
ครับไผ่ป่วยครับ
ฮะ
ก็เยี่ยม
เล่นเยี่ยม
โอ้เยี่ยม กองเชียร์ไผ่เป็นยานครับพี่น้อง
เยี่ยมสุดยอด
เสียเขาเสียเขาเสียเขาหลังนึงจู
ขอเสียงหน่อย ผมมีเลยเหรอเออมามีอะไร
เอ้า
แย่ช่วยกันช่วยกัน
กูกบกูกบ
แย่เออดีมาก เรียบร้อยแล้ว
นี่คือการแข่งขันกีฬาใน
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
พี่น้องแต่ก่อนมีครับพี่น้องวันนี้ก็มีครับ
เออ
กันบอลยังไง
เอาเลย
เตี้ย
โอ้โห
โอ้ย
ลูกนี้ซื้อขาดลูกนี้ซื้อขาด
เอาเกียบ
จริง
โคตรแม่พี่น้อง
อ่อนให้เขาหน่อยเขาอ่อนดอย
ก้า
ดังหมุนบอลนะครับมันตียากครับผม
อ่อนให้เขาหน่อยเขาอ่อนหน่อย
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
ก็แก้ไปนะครับผมนะ
เจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวครับเจ้าภาพไอติมนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุน
โอ้โห
นะครับ เอฟ
แบบนี้กินเนื้อๆสิครับผม
พี่น้องเอฟ ซี
พระเอกวัดเอ้ย
ผู้ความรักความแพงมีความเมตตานะครับต่อทีม
เฮ้ยเจ้าฮะ
ทางบกสู้ๆหน่อย
งานลูกหลานเพชรลำเพลินมาโดยดีมาตลอดครับผม
โอ้โหสวยงาม
ขอบคุณขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ ทุกเจ้าภาพทุก
เอาเว้ย
ทุกทุกท่านทุกเจ้าภาพนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ผู้มีความเมตตา ครับให้ทีมงานลูกหลานเจ้าภาพ ครับตอนนี้การแข่งขัน
เยี่ยมเยี่ยมไอ้คนนับอย่านับหลงนะ
เริ่มขึ้นแล้วครับมาแรกอย่างนี้มีการ นะครับ การมวลความมวลความชื่นนะครับเกิดมีการฟ้อนเกี่ยวกัน ครับเป็นลำวงกับพองกันนะพี่น้องเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมกินแต้มฟรี
ครับตอนนี้ฮอด นะครับฮอดตีสองครับพี่น้องครับ
กินแต้มฟรีกินแต้มฟรี
นับตั้งแต่เวลา นะครับ บ่าย บ่ายสามโมงนะครับ <laughs> โอ้ยครับครับ สวัสดีครับสวัสดีสาวๆทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดค่ะ
นะ ไม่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  เนี่ย
ว่าไงครับฝั่งที่สอง โอ้โหไปแล้วครับ ประตูหน้าต่างไปแล้ว
ยี่สิบสองต่อยี่สิบค่ะ
เหรอ
เอาเย็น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 เอา
เออไม่ได้ โว้ย
ระหว่างฝั่งฝั่งครูเข้าเริ่มเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
ฝั่งครูเข้าเริ่มถือว่าขาดปัจฉิเอาว่าไงครับผู้จัดการของผู้จัดการของว่าไงผู้จัดการของ
เอ้ยมันคุณครับ
ลูกหยอดครับลูกหยอด
ใครตกใส่หน้ายายกบได้ซ้อมให้หนึ่งร้อย
บอลเล่มีกับกอมีกับน้องมันคือคนใช่ครับความ สร้างความสามัคคี
จีจ้า
นะครับ
เยี่ยมเลย
ด้วยความการเล่นกีฬานะครับ <laughs> โอ้ย
สองค่ะสองลูกเกมนะคะ
หวานหวานจ้ะ
มันออกครับมันออกไม่ชัดด้วยไม่ชัดด้วย
ศึกเจ้าพิภพ ระหว่างทีมหนึ่งกับทีมสองครับวันนี้
ลูกทีมว่ะ
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
ใช่ครับผม
ผู้จัดการกบกับผู้จงว่าไง
โอ้ยโอ้ยนะครับมวนกุมมวนครับ มวนกุมมวนเที่ยวครับครับ
จี้จี้จี้
เจ๊
เรียบร้อย
เฮ้ย
ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่
ก็
คือเปลี่ยนเป็นคนละคนก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับประชาชนทุกคนนะฮะ
เกมค่ะ ทีมหนึ่งชนะนะคะ
ชนะไปแล้วครับเท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อกี้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามระหว่างฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะครับ
วันนี้เป็นไงครับ
เป็นช้าเหรอ
ลงมาละ มาเร็วเร็วเร็ว
ลงมาไม่ได้ครับมันคาสายชาร์จ